จบ อย่างดีกว่านี้ได้
โดยแบรนด์ Oxter Palace นะคะ ขอต้อนรับนะคะท่านวิชาอาหารและโภชนาการ วิทยาลัยเทคนิคชัยนาทและขอต้อนรับนะคะท่านประทีป
ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โครงการสืบสานภูมิปัญญาผ้าเวอร์ งบประมาณ หกแสน บาท ให้สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดชัยนาทดำเนินการ ดังนี้ กิจกรรมที่หนึ่ง ดำเนินการค้นหาและออกแบบและอาหารพื้นถิ่นจำนวน สิบหก เมนู ซึ่งดำเนินการไปเมื่อวันที่ ยี่สิบ
สามัคคีชัยนาทจำกัด วิสาหกิจเพื่อชุมชน ท่านหาริการแทนพัฒนาการจังหวัดชัยนาทหัวหน้าส่วนราชการ และแขกผู้มีเกียรติ และผู้เข้าร่วมกิจกรรมทุกท่านครับ ผมรู้สึกยินดีและเป็นเกียรติที่ได้พัฒนาการจังหวัดชัยนาท จะเห็นได้ว่าการจัดการสืบสานภูมิปัญญาผ้าไทยยาผ้าไทยอาหาร ชัยนาทสู่ซอฟต์พาวเวอร์ ซึ่งใช้งบ บริหารจัดการเสริมภูมิปัญญาผ้าพื้นถิ่น และอาหารพื้นถิ่นที่เป็นอัตลักษณ์ของจังหวัดชัยนาท จ่ายใช้สอย เกิดการกระจายรายได้ ลดความเหลื่อมล้ำ และส่งผมมาเปิด นิทรรศการผ้าไทยและอาหารพื้นถิ่นจังหวัดชัยนาท ณ บัดนี้ครับ
อยู่นี่ได้ไหมครับอ่า
แอบกระซิบมาว่า
อันนี้ผสมไว้แล้ว แล้วอยากได้ภาพอยากได้ภาพท่านลองเตาะไข่
เป็นเมน
ต้องมีผ้าเช็ดมือ
ู พิเศษเมนูไข่เจียวปูใช่ไหมคะ
ข้างขนม
แต่ซอฟต์พาวเวอร์ของเราวันนี้
อ่าเตาะไข่แล้วนี้ผสมครับอันนี้หนูปรุงไว้แล้ว
เป็นไข่เจียวแต่มีวัตนะคะ ไข่ผำนั่นเองนะคะ วันนี้จะสาธิตนะคะ โดย
ตอนนี้ลงกระทะเลยนะคะ
แค่ไหนเอ่ย
ร้อนมัน
มันยังไม่ร้อนนะคะ
เดี๋ยวลงคะ
ยังไม่ร้อนค่ะ
แต่กระทะไฟไฟแรงนิดนึงนะคะท่านค่ะ ดังนี่เป็นไงคะ ไม่ธรรมดา เอาละค่ะ ตอนนี้น้ำมันร้อนแล้วนะคะ เราก็ ทำการเทไข่ลงไปแล้วค่ะ
ก็มันอยู่ตรงนี้อ่ะ
ทางด้านล่างจามหรือยังคะ ถ้าจามแล้วแปลว่าอร่อยแล้วนะคะ
เป็นเป็นค่ะเป็นค่ะ
แต่ว่าเป็น เขาเขาต้องเขาต้อง
ต้องบอกนะคะว่านอกจากท่านทั้งสามทั้งสี่ท่านเนี่ย ท่านด้านล่างที่นั่งชมอยู่ตอนนี้นะคะ เตรียมตัวชิมด้วยนะ บ้านเราแบ่งๆดีกว่า นะคะจะได้จะได้แบบสุกอย่างทั่วถึงนะคะ สีสันสวยงามนะคะ แล้วก็ เรียบร้อยแล้วนะคะกับเมนูไข่เจียวผำค่ะ เริ่มแล้วนะคะนะคะนายกต้อยบอกว่าขออนุญาตชิมก่อนเลยนะคะ เดี๋ยวต้องให้คณะกรรมการค่ะอ่ามีผำไข่ด้วยค่ะ อ่าหนึ่งสองสามอ้าม เย้เรียบร้อยกับเมนูไข่เจียวผำอร่อยไหมคะขอให้แบบช่วยให้คะแนนหน่อยได้ไหมคะว่าให้กี่ดาวดีคะกับเมนูไข่เจียวผำโอ้โหมอบไปเลยห้าดาวค่ะโอ้โหยอดเยี่ยมเลยนะคะเดี๋ยวเชิญทุกท่านถ่ายภาพร่วมกันด้านหน้าได้เลยนะคะเรียนเชิญทุกท่านยกป้ายนิดนึงอ่ะยกป้ายนิดอ่ะอ่ะกดไลค์นิดนึงค่ะอ่ะกดไลค์เยี่ยมเลย สวยงามมากๆสวยงามมากๆเลยนะคะท่านได้ลองมาสัมผัสได้ลองชิมนะคะ เรียนเชิญคุณแม่รับประทานได้ยากนะคะแล้วก็ต้องบอกว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของชัยนาทจริงๆเลยนะคะ
ของอำเภอดันขาม
ชิมทุกครั้งนะคะเมื่อชิมแล้วขอความกรุณาให้ดาวนะให้กับแต่ละอำเภอด้วยนะคะ
ลองดู
และใส่ให้สนุกค่ะกับการ กับการเดินแบบนะคะแฟชั่นโชว์ผ้าไทยในวันพรุ่งนี้นะคะผู้ประกอบการโอท็อปอย่างโอท็อปและช่างออกแบบตัดเย็บชุมชนนะคะมีด้วยกันทั้งหมดใหญ่อลังการอย่างแน่นอนนะคะและในวันพรุ่งนี้นะคะก็จะเป็นธีมผ้าไทยนี่แหละค่ะนะคะกับให้สมกับชื่องานเดินให้ครบทุกอำเภอชิมให้ครบทุกอำเภอเลยทั้งอาหารคาวและอาหารหวานนะคะ
อร่อย นะ ข้าวปงนะครับข้าวปง อ๋อ อืมก็ยัง แม่เขาบอกต้องร้อนๆถึงจะอร่อย มาข้อ ความอะไร ความจากจากครับแคบ เป็นอย่างไร
มันละมุนไหมคะ นะคะเดี๋ยวต้องขออนุญาตประชาสัมพันธ์นิดนึงนะคะหลังจากที่ทุกท่านเนี่ยได้ชิมเรียบร้อยแล้ว
อ๋อใส่น้ำตาลนิดนึง
กล้วยอร่อยกล้วยอร่อย กล้วยอร่อย
ไม่ใส่ปลาร้าด้วยไหม ไม่ใส่ไม่มี อันนี้ก็เหมือนกันมันกินกับข้าว นะเพราะมัน เพราะว่ามัน ผมว่ามันเค็มไปหน่อย เค็มไปหน่อย
ท่านใดนะคะผู้ประกอบการนะคะที่นำผ้านะคะมาจัดแสดงในวันนี้นะคะสามารถมารับได้เลยนะคะสำหรับผู้ประกอบการท่านใดนะคะที่นำผ้ามาจัดแสดงโชว์ในบูธในวัน
ครับขออนุญาตเป็นผู้ชิมนะครับ แล้วก็อำเภอละหนึ่งท่าน นะครับอำเภอละหนึ่งท่านนะครับสองท่านนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวเดี๋ยวมารับใบชิม อ่านะครับ ก็เราได้นักชิมโดยตำแหน่งแล้วนะครับทุกท่านทราบนะครับ น้องชลินนะครับ ชลินเป็นมัสคอตตัวเช็คเช็ค
ใจ ผ้าไทยใส่สบายสุขกายอาขอ กล่าวสวัสดีนะคะแล้วก็ขอต้อนรับนะคะท่าน
เช็คเช็ค